สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับบิมในช่องหม่ามี้บ้านนาสะใภ้ตุรกีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเอาใจสาวๆหน่อยนะคะ ที่กำลังคุยกับหนุ่มตุรกีนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปก่อนๆนะคะ ที่บิมติดค้างเพื่อนๆไว้นานมากนะคะยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ 7 ข้อดีข้อเสียนะคะของผู้ชายตุรกีได้ทำไปทั้งหมด 2 คลิปแล้วนะคะ คลิปแรกก็จะเป็นข้อดีนะคะ ซึ่งคลิปที่ 2 ก็จะเป็นข้อเสียนะคะ แต่ว่ายังไม่จบเนาะข้อเสียเนี่ยก็จะมีอยู่2 part ด้วยกันนะคะ part แรกเนี่ยบิมก็ได้อัดไปแล้วนะคะ ก็มี 4 ข้อด้วยกันนะคะ แล้วก็ part นี้นะคะก็จะเป็น part ที่ 2 ซึ่งเป็น part สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็น part จบแล้วนะคะ ก็จะมาพูดให้เพื่อนๆฟัง เหลืออยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ 3 ข้อที่บิ่มจะมาเล่าในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นข้อที่ตัวบิ่มเองก็เจอปัญหาเหล่านี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ให้เพื่อนๆฟังนะคะ จะมาเล่าถึงลักษณะทั่วๆไปด้วยนะคะ ของผู้ชายตุรกีนะคะ ส่วนเนื้อหา 4 ข้อก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็จะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆหาดูได้ง่าย ๆนะคะ สะดวกเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เรื่องของอาหารการกินนะคะ วัฒนธรรมการกินของไทยแล้วก็ตุรกีเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันมากนะคะ บ้านเราเนี่ยจะมีเครื่องปรุงอะไรค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็กลิ่นอาหารของเราอ่ะค่อนข้างจะแรงมากๆนะคะ คนตุรกีได้กลิ่นเนี่ยก็คือเขาจะไม่ชินกับ กลิ่นของอาหารไทยเลยนะคะ คนตุรกีนะคะจะไม่ค่อยเปิดรับวัฒนธรรมการกินของชาติอื่นเท่าไหร่นะคะ นิยมเฉพาะอาหารชาติตัวเองเท่านั้นนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะลองของแปลกหรือว่าอาหารแบบแปลกๆที่ตัวเองไม่เคยกินนะคะ เขาก็จะกินเฉพาะอาหารของเขานะคะ คนตุรกีส่วนใหญ่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะคะ มีคนตุรกีรุ่นใหม่นะคะ ที่เขาเปิดรับวัฒนธรรมของต่างชาติทางด้านการกินนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาตุรกีนะคะ ก็น่าจะพอสังเกตได้นะคะ ถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่เนี่ย อย่างพวกเมืองอิสตันบูลหรือว่าอังคาราแบบนี้นะคะ อาหารต่างชาติเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมของคนตุรกีนะคะ ที่เขาไม่นิยมที่จะรับประทานอาหารแบบแปลกๆนะคะ ส่วนตัวบิ่มเองนะคะ บิ่มก็เจอปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ก็ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตุรกีเนี่ย เราก็มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็บ้านของคนตุรกีส่วนใหญ่นะคะ เขาจะอยู่เป็นแบบอพาร์ตเมนต์กันนะคะ ซึ่งการทำอาหารไทยเนี่ยมันจะค่อนข้าง sensitive มากสำหรับคนตุรกีนะคะ เพื่อนบ้านเนี่ยเวลาเราทำอาหารไทยค่ะ กลิ่นอาหารของเราเนี่ยมันจะสามารถส่งไปทั่วทุกบ้านเลยนะคะ ก็เพื่อนบ้านก็จะได้รับกลิ่นอาหารของเรา นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาเลยนะคะ ก็คือเราไม่สามารถทำอาหารไทยได้สะดวกนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่มีกลิ่นแรงๆแบบต้มอะไรแบบนี้นะคะ กลิ่นมันจะค่อนข้างแรงมากๆ พวกกลิ่นน้ำปลาอะไรแบบนี้เนาะ คนตุรกีเขาไม่ชินเลย และเขาก็จะค่อนข้าง sensitive มากๆนะคะ เรื่องกลิ่นอาหาร บางคนนะเขารับไม่ได้นะคะเขาก็จะมาหาเราเลยนะคะ แต่อันนี้บิ่มก็ยังไม่เจอเนาะแบบว่ามาบอกเลยว่ากลิ่นอาหารที่บ้านของเราเนี่ยค่อนข้างแรงรบกวนคนอื่นนะคะสามีของบิ่มนะคะเขาไม่สามารถกินอาหารไทยได้เลยนะคะแล้วไม่กินอาหารต่างชาตินะคะอาหารตุรกีเองเนี่ยก็ค่อนข้างกินยากนะคะเป็นคนที่มีเงื่อนไขในการกินค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะนี่เป็นปัญหาหนึ่งเลยสำหรับเรานะคะก็คือตอนที่เราอยู่ไทยนะคะเขาก็มา เหมือนมาสารภาพกับเรามาบอกปัญหาของตัวเองอะค่ะว่าตัวเองอะไม่สามารถกินเช่นพวกปลาไก่อาหารทะเลซีฟู้ดก็คือเนื้อเขาจะไม่กินเลยนะคะเขาจะกินเนื้อได้ก็คือเนื้อวัวนะคะแต่ว่าต้องเป็นเนื้อบดเท่านั้นแค่นั้นนะคะสัตว์ชนิดอื่นเขาก็กินไม่ได้เลยนะคะเขาก็มาบอกเรานะคะว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเรื่องการกินนะคะที่เขามาบอกบิ่มเนาะว่าเขากินได้ไม่เหมือนเราแล้วก็ไม่สามารถกินได้เลยก็จะมีเรื่องเดียวนะคะก็คือเรื่องการกินเหมือนเราจะคบกันแล้วนะคะเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าจะโอเคไหมกับปัญหาตรงนี้เขาก็บอกกับบิ่มนะคะว่าตัวเขากินไม่ได้กินยากมากแน่นอนเขาก็ไม่กินหมูส่วนตัวบิ่มเนี่ยอยากกินอะไรก็กินได้ปกติเลยก็ไม่ได้ห้ามอะไรเลยอยากกินหมูหรือว่าจะกินอะไรอยากจะทำอาหารอะไรก็ทำได้เพียงแค่เขากินด้วยไม่ได้แค่นั้นเองนะคะเราก็ตกลงกันคุยกันถึงปัญหาก่อนนะคะก่อนที่เราจะแบบเริ่มคบกันแบบจริงๆจังๆเหมือนจะมาใช้ชีวิตคู่กันอะไรแบบนี้นะคะพอเขาบอกปัญหาของตัวเองนะคะตอนแรกบิ่มก็ตกใจเหมือนกันนะคะแต่รู้สึกว่าเขาชัดเจนดีนะคะคือมาบอกปัญหาของตัวเองก่อนเลยคือบิ่มอะจะกินอะไรทำปกติเลยเนาะแบบว่าไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะคะจะกินหมูหรือกินอะไรก็แล้วแต่บิ่มนะคะอยากกินอะไรเขาหาให้ได้หมดเนาะเพียงแค่ว่าเขากินด้วยไม่ได้แค่นั้นนะคะนี่ก็คือเป็นปัญหาหนึ่งเลยเนาะสำหรับตัวบิ่มและก็สามีนะคะแต่ว่าเราก็หาวิธีที่ทำให้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้โดยที่มันไม่เกิดปัญหาอะไรมากนะคะซึ่งข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มีนะคะข้อดีก็คือเวลาที่บิ่มทำอาหารให้เขากินนะคะบิ่มไม่กี่อย่างค่ะทำวนเวียนไปอยู่แค่นั้นนะคะก็จะสะดวกสบายสำหรับบิ่มนะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือบิ่มจะทำอาหารแบบได้ไม่หลากหลายนะคะอาหารตุรกีบิ่มก็ทำได้ไม่กี่อย่างนะคะเพราะว่าสามีบิ่มก็ไม่ค่อยกินนะคะต่อมานะคะก็คือข้อที่6นะคะ แม่ขอพูดให้จบก่อนได้ไหมลูก
โอเค
โอเคอาย่าก็อยากนั่งด้วยเหรอลูก
นอนด้วย
โอเคนั่งกับแม่ <laughs> ข้อที่6นะคะก็จะเป็นเรื่องวัฒนธรรมการอยู่อาศัยนะคะเพื่อนๆคนตุรกีกับคนไทยเนี่ยบิ่มว่ามีความค่อนข้างแตกต่างกันในเรื่องของสังคมตุรกีนะคะเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบของบ้านมากๆนะคะชอบไปมาหาสู่กันนะคะชวนเพื่อนฝูงชอบชวนแขกมาบ้านนะคะซึ่งการที่ทำให้บ้านเนี่ยสะอาดสะอ้านตลอดเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะปัญหาหลักเลยนะคะสำหรับสาวไทยที่มาอยู่ตุรกี ตัวบิ่มเองก็เหมือนกันนะคะ ช่วงแรกๆที่มาอยู่เริ่มปรับตัวเริ่มเรียนรู้วัฒนธรรมของคนตุรกีนะคะ ก็คือความสะอาดนะคะ สะอาดไทยกับสะอาดตุรกีเนี่ยแตกต่างกัน แม่จะพูดได้ไหมอะลูกเนี่ยฮะ รู้สึกว่าบิ่มอะกลายเป็นแบบแม่บ้านตุรกีแล้วอะค่ะ เพราะว่าได้อยู่กับแม่สามีก็เกือบปีเลยนะคะ ช่วงที่ย้ายมาอยู่ตุรกีแล้วเห็นอะไรสกปรกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แล้ว ต้องทำความสะอาดเลยอะค่ะ คือเห็นอะไรไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย คือเราต้องจัดการทันทีเลยนะคะ เหมือนกลายเป็นคนตุรกีไปด้วยนะคะ ปัญหาอย่างหนึ่งที่บิ่มเจอนะคะ ก็คือตัวสามีบิ่มเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างความสะอาดของอาหารอย่างเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างจะซีเรียสมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างกินยาก แล้วก็เวลาที่เราจะออกไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ เขาจะดูร้านนั้นดูแล้วดูอีกนะคะ ว่าแบบมันสะอาดไหม คน เชฟคนทำอาหารนะเขาทำเป็นยังไงเขาโอเคไหม จะระวังเรื่องนี้มากๆนะคะ ช่วงนี้นะคะมีโรคระบาด เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นไลฟ์สไตล์ของครอบครัวเรานะคะ เราจะไม่ไปงานแต่งงาน ไม่ไปในที่ที่มีคนเยอะ คือไม่เข้าสังคมเลยอะค่ะ ตั้งแต่มีโรคระบาดเกิดขึ้นนะคะ ยิ่งเรามีลูกอะค่ะ สามีบิ่มเนี่ยเขาก็ยิ่งซีเรียสมากๆนะคะ คนตุรกีเขาจะมีงานสังสรรค์กันบ่อยมากเลยค่ะ งานแต่งไปเยี่ยมคนโน้นคนนี้นะ ว่าครอบครัวเราคือไม่เข้าสังคมเลยนะคะ คือแบบงดทุกอย่างเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือข้อที่7นะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นลักษณะนิสัยเด่นๆของคนตุรกีเลยนะคะ ก็เราจะมาพูดถึงหนุ่มตุรกีนะคะ แต่ละประเทศนะคะเพื่อนๆก็จะมีลักษณะเด่นๆ นิสัยเด่นๆของคนแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ อย่างเช่นคนเยอรมันนะ ญี่ปุ่น คนไทย คนตุรกี เขาก็จะมีลักษณะเด่นๆของประเทศนั้นๆอยู่นะคะ หนุ่มตุรกีเนี่ยเขาก็มีลักษณะเด่นๆเหมือนกัน ซึ่งลักษณะเด่นๆของเขาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างเป็นแง่ลบนะคะ ตุรกีนะคะจะมีลักษณะก็คือค่อนข้างอารมณ์ร้อน แล้วก็พูดจาตรงไปตรงมานะคะ เขาก็จะแสดงออกมาหมดเลยนะคะ แสดงอารมณ์แบบชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางด้านดีหรือว่าไม่ดีนะคะ เขาก็จะแสดงออกมาให้เราเห็นนะคะ ซึ่งบิ่มไม่รู้ว่าข้อนี้มันเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียเนาะ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะ แต่โดยส่วนตัวบิ่มนะคะ บิ่มค่อนข้างจะใช้เวลาในการปรับตัวกับลักษณะนิสัยของคนตุรกีค่อนข้างสูง เราเป็นคนไทยนะคะ เราก็ค่อนข้างจะแบบใจเย็น ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ทางด้านไม่ดีออกมานะคะ ก็คือถ้าไม่ดีเราก็จะเก็บไว้ข้างในอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคนตุรกีจะค่อนข้างแตกต่างจากคนไทยมากนะคะ ก็ข้อนี้บิ่มใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจคนตุรกีค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ คือเราเข้าใจแล้วว่าคนตุรกีมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ชินนะคะ เพราะว่าเราเติบโตมาอีกสังคมหนึ่งแล้วก็เราย้ายมาอยู่อีกสังคมหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจลักษณะของเขาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ชินเท่าไหร่เนาะสำหรับคนไทยนะคะสำหรับสาวไทยเนี่ยที่คุยกับคนตุรกีบิมก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจไว้เลยนะคะ ว่าเนี่ยคือลักษณะของคนตุรกีเลยนะคะแตกต่างจากคนไทยเรานะคะ จบแล้วนะคะบิมติดค้างคอนเทนต์นี้มานานมากนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่มีคำถามหรือว่าคอมเมนต์เยอะมากๆนะคะเกี่ยวกับผู้ชายตุรกีแง่ลบอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติเรานะคะทั้งด้านคำพูดหรือว่า พูดจาที่เราไม่ชอบ ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราก็แค่ไม่คุยกับเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอคนแบบนั้นแล้วเรายังคุยอยู่นะคะ นั่นก็คือ คุณไม่ให้เกียรติตัวคุณเองแล้วนะคะ แล้วเราจะคาดหวังให้ใครมาให้เกียรติเราใช่ไหมคะ คุยกับคนที่ไม่รู้จักผ่านโลกออนไลน์นะคะ มันง่ายต่อการพูดคุย ถ้าเขาจะพูดในเรื่องที่เราไม่ชอบนะคะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ ซึ่งเราไม่สามารถเลือกได้ แล้วก็ไม่สามารถห้ามเขาได้นะคะ แต่เราสามารถเลือกที่จะคุยกับคนดีได้ ถ้าเพื่อนๆอยากเจอคนดีก็คุยกับคนดี ถ้าเรายังไม่เจอคนดีๆ ก็ไม่ใช่ว่าเราต้องคุยกับคนไม่ดีนะคะ บิ่มว่าการให้เกียรติตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ วันนี้บิ่มก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ มีคำถามอะไรนะคะ อยากจะถามหรือว่ามีปัญหาอะไรสงสัยก็ถามบิ่มได้นะคะ เดี๋ยวบิ่มจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ คอนเทนต์ที่น่าสนใจให้เพื่อนๆนะคะ ส่วนคอนเทนต์ที่บิ่มติดค้างไว้ยังไม่ได้ทำให้นะคะ บิ่มก็จะพยายามทยอยทำให้เพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ